ค่ะคุณภัทรดนัยคุณวานิสาคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางผู้ว่ากทมพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของรฟมเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดุสิตแล้วก็ผู้รับเหมานะคะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณถนนยุบหน้าวชิรพยาบาลนะคะโดยได้ข้อตกลงกันแล้วค่ะว่าจะมีการรื้อถอนอาคารสน.สามเสนแห่งใหม่ออกนะคะเนื่องจากได้รับผลกระทบหนักและเสี่ยงต่อการถล่มค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการถมทรายเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรทำให้ขณะนี้มีปริมาตรทรายที่ถมไปแล้วเกือบ สี่พัน ลูกบาศก์เมตรหรือในระดับความลึกที่อยู่ ห้า เมตรจากผิวถนนค่ะโดยเจ้าหน้าที่นะคะเน้นที่โครงสร้างของอาคารสน.สามเสนเป็นหลักแต่แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามนำทรายถมเข้าไปภายใต้อาคารเพื่อพยุงอาคารไม่ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะแต่ก็ไม่สามารถคืนสภาพฐานรากของอาคารได้ค่ะนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีการทำค้ำยันชั่วคราวขึ้นมานะคะแต่เมื่อคืนเสาเข็มเสาที่สามขาดเพิ่มเติมเนื่องจากดินสไลด์ค่ะและปูนที่อยู่บริเวณลานจอดรถใต้ตึกนะคะสน.สามเสนเกิดรอยแตกเลยมีการประเมินจากฝ่ายเทคนิคนะคะว่าถ้าไม่รื้อถอนอาคารออกเนี่ยจะเสี่ยงต่อการถล่มและเพื่อความปลอดภัยนะคะจะมีการรื้อถอนอาคารบางส่วนก่อนโดยจะรื้อตัวอาคารทางด้านขวาก่อนเพราะเป็นจุดอันตรายที่สุดทางฝั่งซ้ายของอาคารนะคะจะมีการประเมินอีกครั้งว่าจะรื้อออกไหมแต่เป็นไปได้ว่าจะต้องรื้อทั้งตึกค่ะ เมื่อช่วงเช้านะคะในที่ประชุมได้มีการสั่งการหกข้อคือให้นำรถที่อยู่ในบริเวณของสน.ออกให้หมดหลังจากเอารถออกแล้วก็จะให้ผู้รับเหมาทำการรื้อถอนอาคารทางด้านขวาและจะเสริมความมั่นคงที่อาคารทางซ้ายมือนะคะพร้อมกับเสริมความแข็งแรงของอุโมงค์และสถานีด้านล่างจากนั้นจะประเมินสภาพอาคารโดยรอบนะคะเช่นแฟลตที่อยู่ด้านข้างนะคะว่ามีความปลอดภัยแล้วก็มีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหนและสุดท้ายนะคะคือให้ตรวจสอบอาคารโรงพยาบาลวชิรพยาบาลอย่างต่อเนื่องแต่ตอนนี้ก็ยังไม่พบการเคลื่อนตัวที่ผิดปกติทางฝั่งของโรงพยาบาลค่ะไปฟังเสียงของท่านผู้ว่ากทมกันค่ะ
ก็คิดว่าจริงๆแล้วตัวสถานีตำรวจเนี่ยเราเรื่องการรื้อรื้อถอนสถานีตำรวจเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าจะประเมินหลังจากที่เราทำดินกลับคืนแล้วแล้วก็ประเมินอีกทีว่าสภาพมันต้องรื้อถอนหรือไม่แต่ตอนนี้เมื่อเช้านี่มาประเมินการจากฝ่ายเทคนิคเนี่ยคิดว่าถ้าเราไม่รื้อถอนตอนนี้มันจะมีอุปสรรคในการ เอาดินกลับคืนเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่ตึกมันจะถล่มมาระหว่างการ แก้ไขได้นั้นเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจและทำให้การเดินเดินการเนี่ยสะดวกมากขึ้นเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะมีการรื้อถอนของสถานีตำรวจบางส่วนก่อน
ค่ะและเมื่อสอบถามถึงสาเหตุนะคะนายกิติกรตันเปารองผู้ว่าการรฟมนะคะบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการควบคุมความเสียหายเพื่อไม่ให้ขยายเป็นวงกว้างอยู่ค่ะการสืบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยจะอยู่ใต้ดินต้องให้ทุกอย่างนิ่งก่อนแล้วค่อยลงไปดูตอนนั้นจะได้ข้อมูลมาประกอบอีกทีค่ะไปฟังเสียงของรองผู้ว่ารฟมกันค่ะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ในเฟสที่อยู่ในช่วงเวลาที่ ควบคุมความเสียหายก่อนนะไม่ให้ขยายวงกว้างแล้วก็ สามารถที่จะคืนพื้นที่กลับมาให้ประชาชนโดยเร็วในส่วนของการไปสืบสืบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ที่มันจะต้องไปหาข้อเท็จจริงมันอยู่ใต้ดินเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องนิ่งก่อนแล้วการลงไปไปกู้สถานการณ์แล้วลงไปดูณเวลานั้นเนี่ยเราจะได้ข้อมูลมาประกอบเป็นหลักฐานนะครับในการที่ดูจริงๆว่าในใต้ดินมันเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนี้เป็นการที่ดูจากแบบและดูประเมินตามหลักวิศวกรรม
ส่วนบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าฝนยังตกมาปรอยๆนะคะเมื่อช่วงเช้าจะมีตกหนักลงมานิดนึงแต่ทางผู้ว่ากทมนะคะก็บอกว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการรื้อถอนอาคารเพราะว่าจะมีการรื้อจากด้านหลังออกมาค่ะแต่ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยประเมินโครงสร้างก่อนที่จะเข้าไปในตัวอาคารส่วนในวันที่เก้าตุลานี้นะคะที่แต่เดิมเนี่ยมีการบอกว่าจะคืนพื้นผิวการจราจรตอนนี้ก็คงจะต้องเลื่อนไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งมือนะคะในการพื้นผิวคืนพื้นผิวจราจรให้ดั่งเร็วที่สุดค่ะคุณภัทรดนัยคุณวรรณษาคะ